ภายใต้ภารกิจหลักของกรมอนามัยครับเราเป็นกรมที่ส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี นะครับทีนี้ในการที่เราจะมีสุขภาพดีนั้น ไม่ใช่เพียงแต่ว่าการ รับประทานอาหารการพักผ่อน การไม่มีความเครียดนะครับไม่ดื่มสุราไม่สูบบุหรี่แล้วเนี่ยปัจจัยที่สำคัญอันหนึ่งที่เราจะมีสุขภาพดีก็คือเรื่องของการ ออกกำลังกายนะครับในตัวของกรมอนามัย
ศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่น ร่วมสร้างสุขภาพดีวิถีถัดไป ก้าวท้าใจซีซั่น 4 พิชิต 100 วัน 100 แต้มสุขภาพ เย้ ไหนมือซ้ายมือซ้ายธงด้วยธง